nae ghaq bifnaeq laf. Iqnan yagaq-eu dawqdeuq aqcawq Pawrluv-euq garkawv ngamaf-anr maeqnaeq laf lof-aer, aqcawq Pawrluv aqyawf khawfni yawtsaq yawdawr lafkhoer gar mr-awr nae, aqyawf yangaeq yatmr yamr yashar-euq garkawv aqcawq car nar caw ngamaf-anr maeqnaeq laf-euq mae. Heulof durni ngamaf-euq daefzir khawf yawtsaq yawdawr lafkhoer, nawq-anr jan lafkhoer, nawq-anr ghoe lafkhoer, mr ya shar nya, daefnya jawr nya, yawf nyani, ngamaf-euq lafkhoer nawr jawr nae cawba naeqlaf. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov ghoe nae guiqlanq shar ma. Aqmeq.
ต่อไปเราจะ <coughs> ทำพิธีแต่งตั้งมัคนายกปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ สำหรับผู้ที่เกี่ยวข้องนั้นมีสุจิบัตรแล้วดูสุจิบัตร ต้องดูสุจิบัตรนี่ ลองเพลงบทที่สองร้อยสามสิบ ลองเพลงบทที่สองร้อยสามสิบครับ ข้อเดียว สองร้อยสามสิบข้อเดียว สองร้อยสามชีวิตข้าขอมอบพร้อมกันครับ ชีวิตข้าขอมอบถวายสุดแต่พระเจ้าทรงนำไป วันเวลาที่ข้ามีอยู่ ข้ามอบไว้กับพระเยซู ข้ามอบไว้กับพระเยซู อ่ะศิษยาภิบาลเรียกชื่อผู้ที่จะถูกแต่งตั้ง มัคนายกปี สองพันยี่สิบเอ็ด เชิญครับ
อ่าอีนอมัคคานายโยเดเตตาละเคอ่ามียอาเนอายามอะลอมีนายโยอาดังเบนะขอตีอ่าให้ยืมาให้มายื
มาที่นี่จับชื่อ
อ่ายเบตีอบอทูอ่าโดลาลอ
เรียกชื่อเรียกชื่อ
อ่าบอ
เรียกชื่อ เรียกชื่อตามเรียกชื่อแล้วก็มายืน
ก็ว่าฉันไม่มาอ่อนดีอ่ะ
มาทางนี้เลยครับทางนี้
อ๋อดีก็ไม่
ทางนี้แหละทางนี้ทางนี้
อ่านายอุดรพี่มง พอเพิ่มชัยหรอ อ่าคนที่อ่าคนที่สองนายพิรพงศ์ พี่โมลูกลือกู อ่าพี่ละพงศ์ขอเชิญ คนที่สามนายบาดิต จุลกุศลเกษมขอเชิญครับ คนที่สี่ นาย ชัดชัยวิมลกิติชัย ขอเชิญครับ คนที่ห้านายยาดุเชิญมือ ขอเชิญครับ คนที่หกนายดานายเชิญมือขอเชิญครับ คนที่เจ็ดนายอาทิตย์วิโมเกี้ยวศรีขอเชิญครับ คนที่แปด นามาลายพี่โมลุลือกูขอเชิญครับอชูมาลายชูมาลายที่โปลันเนี่ยละยอลอจิบังงาดิ อามายานุชา อ่ามียังกลังชาอาเนมีพอมีเยอยู่ อ่า สกเนหลังอะไรมีเยละคุยมีคนชิเต คนที่เก้านายมีชูวิโมกิติชัยขอเชิญครับ คนที่สี่นายอามึกเชอมือ ขอเชิญครับ
อ่ะต่อไปเราจะ อ่านอ่านพระคำของพระเจ้า หนึ่งทิโมธีบทที่สามข้อที่แปดถึงสิบสามอยู่ในสุทธิบัตรครับอยู่ในสุทธิบัตร และก็อ่านภาษาไทย อ่ะไม่มีสุทธิบัตรเหรอ เอาสุทธิบัตรสุทธิบัตรสุทธิบัตร พิธีมัคนายก ภาษาไทย ภาษาไทยใช่ไหมครับเตรียมพร้อมแล้วถ้านั้นอ่าน อ่านพร้อมกันเลยพร้อมกันผู้ที่อ่านได้อ่านผู้ที่อ่านไม่ได้ก็อธิษฐานอยู่ โอเค อ่านพร้อมกันครับ พวก อ่านพร้อมกัน
พวกมัคนายก
ก็เหมือนกัน
จะต้องเป็นคนน่านับถือ ไม่เป็นคนพูดจากลับกรอก
ไม่ดื่มสุรามึนเมา ไม่เป็นคนโลภเห็นแก่ได้ และจะต้องเป็นคนที่ยึดมั่นในข้อรำลึกของความเชื่อ โดยมโนธรรมที่บริสุทธิ์ จงทดสอบพวกเขาเสียก่อน และเมื่อเห็นว่าไม่มีข้อตำหนิ แล้วจึงให้พวกเขาทำหน้าที่มัคคนายก ส่วนพวกผู้หญิงก็เหมือนกัน ต้องเป็นคนน่านับถือ ไม่ใส่ร้ายคนอื่น รู้จักประมาณตน ซื่อสัตย์ในทุกๆเรื่อง พวกมัคคนายกนั้นจะต้องเป็นสามีของหญิงคนเดียว และสามารถปกครองบุตรธิดาและครอบครัวของตนได้ดี เพราะว่าคนที่ทำหน้าที่มัคคนายกได้ดีก็มีชื่อเสียงดี และมีความกล้าหาญอย่างยิ่งในความเชื่อที่มีอยู่ในพระเยซูคริสต์
โอเค ดูทางนี้ครับ กลับมาดูทางนี้ ดูทางนี้ ดูทางนี้ ต่อไปผมจะกล่าวกำชับที่ผู้ที่ถูกแต่งตั้งมัคคณายกประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่นี่เกียร์อะไรแล้ว พวกเราเป็นผู้รับใช้พระเจ้าชนิดหนึ่งอยู่ในคริสตจักรบ้านศิลังปีหน้าอีกครั้งหนึ่ง หวังว่าท่านทั้งหลายก็เป็นคำรับใช้พระเจ้าอย่างดีสำหรับปี สองพันยี่สิบ และพระเจ้าก็ใช้ท่านทั้งหลายอีกครั้งหนึ่งปีหน้า ผมจะกล่าวกำชับหนึ่งอย่าขาดการนมัสการพระเจ้าทุกครั้ง ถ้าเราอยู่ที่โรงพยาบาลนอนโรงพยาบาลไม่ต้องบังคับมานมัสการ <laughs> แต่ว่าเมื่ออยู่ที่บ้านนั้นควรจะมา เพราะว่าบางครั้งนี่เมื่อนมัสการพระเจ้าแล้วรักษาได้ รักษาได้ เพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นไปได้ก็ไม่ต้องขาด เป็นผู้รับใช้พระเจ้าผู้นำคริสตจักรเพราะฉะนั้นไม่ควรขาดอย่างนั้นที่สองถวายสิบลดและถวาย ขอพระคุณพระเจ้า อาจจะทุกเดือนเป็นประจำนะ มันทุกอาทิตย์นี่ไม่ว่า แต่ว่าทุกอาทิตย์ทุกเดือนหรือเป็น มันสองเดือนครั้งสามเดือนครั้งหรือเป็นอย่างไรรู้จักขอพระคุณพระเจ้าแท้จริงแล้วพวกเราถวายทรัพย์เพราะว่าขอพระคุณพระเจ้า ถ้าไม่ขอพระคุณไม่ต้องถวายทรัพย์ ถ้าไม่ขอพระคุณถวายทรัพย์แล้วเงินนั้นมันเหมือนทิ้ง ไม่ใช่ถึงที่สวรรค์ เพราะฉะนั้นเราต้องขอพระคุณและก็ถวายทรัพย์นี่เป็นอย่างนั้นแต่มัคคณายกส่วนใหญ่รับผิดชอบเงินของคริสตจักรด้วย เพราะฉะนั้นถ้ารู้สึกสัตย์ซื่อเกี่ยวข้องกับเงินทองอย่างนี้เนี่ยเป็นเหมาะสมกับตำแหน่งนี้ทำให้เราเป็นที่สาม อ่านพระคัมภีร์วันละห้าบท มากกว่าห้าบทไม่ว่า เรากินข้าวมากมากแล้วมีปัญหาใช่ไหมครับกินข้าวมากแล้วคนท้องใหญ่เบลอเลยก็ยุ่ง แต่ว่าอ่านพระคัมภีร์มากๆกินพระคัมภีร์มากๆแล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นอย่างน้อยไม่ต้องหิวตายแล้วก็ให้อ่านพระคัมภีร์เลยภาษาอะไรก็ตามไม่เป็นไรถ้าหูใช้ได้แล้วก็เปิดวิทยุไม่เปิดอะไรนี่พระคัมภีร์ใช่ไหมมีเสียงออดิโอแล้วก็ฟัง อ่านี่เป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเมื่อเรายังตาใช้ได้แล้วอ่านอย่างนี้ก็ดี นะหูยังใช้ได้แล้วก็ฟังพระคำของพระเจ้ามากๆก็ดีอ่านพระคัมภีร์รู้พระคัมภีร์มากกว่าศิษยาภิบาลแล้วไม่ทำผิด โรมันคาทอลิกนั้นทำผิด รู้มากกว่าบาทหลวงทำผิดเลยครับเพราะฉะนั้นสมัยโบราณนั้นเขาบอกห้ามอ่านพระคัมภีร์ <laughs> มันบ้าเลยนี่ <laughs> แต่ว่าปัจจุบันนี้พวกเราอย่างไรพี่น้องทั้งหลายอ่านพระคัมภีร์มากๆกินพระคัมภีร์มากๆนี่เป็นอย่างนั้นโอเคอย่างนี้แล้วไม่ใช่เพื่อพระเจ้าเพื่อตนเอง <laughs> เพื่อตนเองเป็นอย่างนั้นรู้ใจของพระเจ้านี่เป็นอย่างนั้น ที่สี่อธิษฐานเพื่อคริสตจักรและผู้รับใช้พระเจ้า วันละ สิบนาที มากกว่าสิบนาทีไม่ว่า <laughs> อธิษฐานแต่ว่าต้องทำงานใช่ไหมครับไม่ทำงานอธิษฐานทำงานยี่สิบสี่ชั่วโมงนี่แหละสงสัยมันเตรียมเทศก็ได้ <laughs> แต่ อย่างน้อยมาอธิษฐานมากพอสมควรโอ้พระบิดาขอทรงเมตตากรุณาสำหรับคริสตจักรของเราอะไรอะไรและเป็นศิษยาภิบาลอะไรเป็นเพื่อนผู้รับใช้พระเจ้ามากอะไรอะไรทำอย่างนี้เลยอย่างนี้พระเจ้าพอพระทัย สุดท้ายเนี่ยประกาศและ ให้รับเชื่อปีละคนหนึ่ง <laughs> ถ้าเป็นไปได้ ประกาศ คือพระเจ้าต้องการพวกเราอาปากพูด นะพี่น้องเอ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนจะดื่มเหล้าด้วยกันนั้นพูดง่ายเลยแต่ว่าเมื่อพระกันนั้นไม่ประกาศพระกิตติคุณของพระเจ้าอย่างนี้มันแย่เลยกับปากของเราแย่ อ่าเพราะฉะนั้นน่าจะปากของเราเจอที่มันไม่เป็นคริสเตียนดูเวลาที่เหมาะสมแล้วก็ประกาศพระกิตติคุณของพระเจ้าให้เขาไปสวรรค์ด้วยกันกับเรา อย่าเราไปเท่านั้นแหละพระเจ้าต้องการให้พวกเราทำให้เขาไปสวรรค์ด้วยเพราะฉะนั้นเราพูดอย่างนั้น ยังไม่ถึงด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 ึงคนแล้วไม่ว่าแต่มันเครียด ทำอย่างนี้ หมู่บ้านนี้ยังมีคนยังไม่เชื่อพระเยซูใช่ไหม บางครั้งมันตีก็ได้ครับถ้ามีกำลังพอ ถ้าไม่เชื่อนี่มันเหมือนผมแนะนำไปดีแล้วก็ไม่เชื่อทำไมนี่ แม้แต่ผมมันมันชวนให้ที่เป็นทำขโมยบ้านคนอื่นอย่างนี้แล้วก็น่าจะไปด้วยกันนี่แต่ว่านี่มันผมชวนให้ไปสวรรค์นี่เลยไม่มาทำไม เป็นอย่างนั้นเออ โอเคถ้าอย่างนั้นท่านทั้งหลายคงเข้าใจเพราะว่าพวกเรารับใช้พระเจ้ามาก่อนแล้ว หวังว่าเพื่อพวกเรารับใช้พระเจ้าได้รับพระพร มากกว่าคนอื่น คือเป็นความต้องการของข้าพเจ้า โอเคทางนั้นผมจะสัญญากับท่านทั้งหลายสัญญาสัญญาก็สำคัญอยู่ที่นี่แล้วอ่านดูดูเลยผมจะบอกที่เป็นจุดๆๆอย่างนี้ก็เป็นนี่ สิบคนเลยสิบคนแต่นั่นนี่ชื่อเพราะฉะนั้นอ่านชื่ออีกครั้งหนึ่งอ่านชื่ออีกครั้งหนึ่ง นายอุดม นาย ไม่ใช่ไม่ใช่ผมอ่านผม จะประกาศประกาศสัญญาสัญญา ทำพูดอย่างนี้แล้วจะพูด ไม่ใช่คนนี้ทีละคนเนี่ยต้องรวมกันเพราะฉะนั้นผมนั้นเรียกชื่อทั้งหมดก่อนและก็ถามแบบนี้และสุดท้ายเนี่ยสุดท้ายตอบใช่ไหมครับว่าอย่างไรข้าพเจ้ายินดีรับใช้เช่นนั้นแค่นี้ในใจไม่ใช่ปากเท่านั้น ปากเท่านั้นแล้วเราได้รับพระพรโดยปากเท่านั้นเอง ไม่ใช่ชีวิตของเราเพราะฉะนั้นต้องอยู่ในใจ โอเค ผมจะพูดตั้งแต่นี้มันเรียกชื่อก่อน นายอุดมนายพีรพลนายบัณฑิตบัณฑิตและ นาย ชัดชัยนายยาดู นายดานาย นายอาเท นางมาลาย นางมิชูนางอามือ พระเจ้าทรงใช้คริสตจักรบ้านเสลัง เรียกท่านทั้งหลาย ให้รับใช้พระเจ้า หน้าที่เป็นมัคนายก ท่านทั้งหลายยินดีรับใช้พระเจ้าในหน้าที่นี้ โดยเชื่อฟังพระเยซูคริสต์ตามพระคริสตธรรมคัมภีร์ และกฎระเบียบและ ความเชื่อของคริสตจักรบ้านเสลังคณะเพรสไบทีเรียนหรือ
ข้าพเจ้ายินดีรับใช้
ข้าพเจ้ายินดีรับใช้เช่นนั้น
อ่าบางคนนั้นก็ยังไม่ทันบ้างอ่าอีกครั้งหนึ่งหรือ
ข้าพเจ้ายินดีรับใช้
เช่นนั้น
โอเค สัญญาแล้ว สัญญานี้ไม่ใช่สัญญากับผม <laughs> สัญญากับพระเจ้า ถ้าสัญญาแล้วไม่รักษาพระเจ้าว่าผมไม่ใช่ว่า <laughs> เออเพราะฉะนั้นรับใช้พระเจ้าด้วยกันแล้วพวกเราได้รับพระพร เราได้รับพระพรและได้รับพระพรไหลสู่เข้าไปทุกคนในสมาชิกของเราอ่าถ้าอย่างนั้นผมจะอธิษฐานเพื่อท่านทั้งหลายสิบคนขอรวมใจกันอธิษฐานครับ โมทนาพระคุณพระเจ้าในเช้าวันนี้ ที่พระองค์ทรงเมตตากรุณาพวกเราทั้งหลาย ให้เรามีโอกาสได้รับความรอด และมีความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์และการดำเนินชีวิต ก็เพื่อไปสวรรค์แต่วันนี้ขอพระคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงเลือกชีวิตของเราทั้งสิบคน ให้เป็นมัคคนายกคริสตจักรบ้านสี่หลังปี สองพันยี่สิบเอ็ด ขอขอบพระคุณที่พระองค์เรียกใช้ชีวิตของเราเป็นผู้รับใช้พระเจ้าแน่นอนโอ้พระบิดาเจ้าขอพระคุณที่เรียกใช้ชีวิตของเราอีกครั้งหนึ่ง ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรพวกเรามีสุขภาพแข็งแรงทั้งร่างกายและ ฝ่ายวิญญาณและรับใช้พระเจ้าอย่างเต็มที่พระคัมภีร์ว่าอย่างไรพวกเราปฏิบัติอย่างนั้นและพอพระทัยพระเจ้า และให้ทางครอบครัวก็ได้รับพระพรในการรับใช้พระเจ้าของพวกเราทั้งหลายและทางคริสตจักรได้รับพระพรการรับใช้พระเจ้าของเราด้วย และหวังว่าเราเจอใครก็ตามถ้าเขายังไม่เห็นทางที่จะไปสวรรค์ให้เขา รู้เรื่องและไป ทางสวรรค์ด้วยกันกับพวกเราทั้งหลายต่อไป ขอพระเจ้าทรงรักษาชีวิตและความเชื่อ ทั้งร่างกายและฝ่ายวิญญาณขอขอบพระคุณ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนอ่าใครนั้นต้องประกาศ ประกาศนี้สำคัญใช่ไหมครับอ่าสัญญาก็สำคัญแล้วประกาศสำคัญประกาศต้องเอ๊ะ โอเคประกาศอยู่ที่นี่แล้ว ข้าพเจ้าขอประกาศในพระนามพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่า นายอุดรนายพิรพลนายบัณฑิตนายชัดชัยนายยาดูนายดนายนายอาเทพ นางมาลายนางมีชู นาง อามือเป็นมัคคนายกของคริสตจักรบ้านศิลา ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้ว อาเมน อาเมนดีโอเคพวกเราจับมือจับมือจับที่หน่อยนะจับมือ ยินดีต้อนรับเหมือนแสดงความยินดีเลยโอเคเชิญ อ่ะ มีความชื่นชมยินดี โอเคพวกเรานั้นมันแสดงความยินดีตบมือเลยครับ อาที่จับมือ แล้วก็ขอบคุณแสดงขอบคุณเขาโอเคครั้งหนึ่ง
ต่อไปต่อไปถวายเพลง ถวายเพลงอุทิศถวายตัวบทที่หกสิบสิบสอง สอง เราจะร้องเพลงบทที่หนึ่งออกข้อที่หนึ่งและก็ข้อที่สี่ สองข้อเท่านั้น ข้อที่หนึ่งกับข้อที่สี่ ร้องเพลงนี้เสร็จแล้วศาสนาจารย์ดอกเตอรชนะจอ อวยพระพรหลังจากนั้นเราก็เพลงต่อสนองคาคิดถึงพระวิหารนะครับ บทที่หกสิบสองเราเจอแล้วยืนขึ้นนะครับ ไม่มีสหายพร้อมกัน ไม่มีสหายช่วยเราเหมือนพระเยซู ไม่มีใคร ไม่มีใคร ใครรักเราได้นอกจากองค์พระเยซู ไม่มีใคร ไม่มีใคร ความบาปของเราพระเจ้าทรงสมง พระองค์ช่วยเราสุดตลอดกาล ไม่มีสหายช่วยเราเหมือนพระเยซู ไม่มีใคร ไม่มีใคร สี่เราสิ่งอะไรพระองค์ไม่ทรงลืมเลย
ไม่ลืมเลยไม่ลืมเลย คนบาปควรรู้ว่าพระองค์ไม่พบเจอ ไม่พบเจอ ไม่พบเจอ ความบาปของเราพระเจ้าทรงสัมโม พระองค์ช่วยเราจนตาโลกา ไม่มีสหายช่วยเราเหมือนพระเยซู ไม่คนรอยไม่มีใคร ขอให้พระคุณของพระเยซูคริสต์ ผู้เป็นชีวิตของเราทั้งหลาย ความรักแห่งพระเจ้าและความสนิทสนม ซึ่งมาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ จงดำรงอยู่กับ ผู้ที่ถูกแต่งตั้งมัคคนายกปี สองพันสิบเอ็ด และผู้ที่เข้ามานมัสการวันอาทิตย์ที่สุดท้ายปี สองพัน ยี่สิบ ตั้งแต่บัดนี้และสืบสืบไปเป็นนิจอาเมน
คิดถึงพระวิหาร และแผ่นดินของพระองค์รักที่จากพระองค์ทุกเวลาที่ซื้อมาด้วยพระโลหิ เพื่อคริสต์เจ้าของพระองค์ อธิษฐานโดยน้ำตา เพราะนิบัติจากของพระองค์โดยสุดชีวิตตลอดไป อาเมน ทุกคนเชิญนั่งนะครับก็สงบใจที่ทาน
ราชาอิสราเอลทรงบังเกิด
การนมัสการเช้านี้ จบแค่นี้นะครับประกาศ